Chachi Max Channel ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนนะคะก็อยู่กับจ๋าในช่อง Chachi Max วันนี้นะคะจ๋ามีเรื่องจะเซอร์ไพรส์ทุกคนนะคะ นั่นก็คือว่าวันนี้จ๋าจะไปรับสมาชิกใหม่นะคะทุกคน ซึ่งเป็นสมาชิกตัวเล็กๆนะคะ แต่ก็ไม่เล็กมากหรอก แล้วก็ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าไม่เคย เออเดี๋ยวต้อง spoil ดีกว่าก็คือว่า จ๋าจะไปรับน้องกระต่ายมาเลี้ยงนะคะทุกคน เป็นน้องกระต่าย ตัวแรก ไม่ใช่ตัวแรกสิ จริงๆอ่ะเคยเลี้ยงกระต่ายมาแล้ว แต่ว่าแต่ว่าแบบน้องก็เสียไปนานแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยป หกเนี่ย แล้วตอนนี้จ๋าก็รู้สึกว่าอยากลองเลี้ยงกระต่ายอีก สักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เผอิญว่าไปเจอพี่คนหนึ่งนะคะที่เขา ที่เขามีกระต่ายนะคะ ก็เลยจะไปรับกระต่ายกับพี่เขา เดี๋ยวจะมีการนัดรับกันนะคะ แล้วก็ จริงๆไม่ ไม่ได้เลี้ยงกระต่ายมานานมากแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเลี้ยงน้องยังไงบ้าง เดี๋ยวจะต้องศึกษาวิธีการเลี้ยงดูอีกทีนะคะ หรือว่าใครมีความรู้ในการเลี้ยงกระต่ายนะคะ ว่าเอ่อต้องเลี้ยงยังไงอะไรยังไงอย่างนี้นะคะ ดูแลรักษาหรือว่าเวลาน้องป่วยไข้นี่เป็นยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ส่วนตอนนี้ก็คือรอพี่เขามาถึงสถานที่ที่เรานัดรับมันอยู่นะคะ แล้วก็ ไม่รู้สินะคะ ปกติเลี้ยงแต่แมวเลี้ยงแต่หมา แต่ครั้งนี้จะลองเลี้ยงกระต่ายดู สิ่งที่เตรียมไปนะคะ <laughs> ก็คือตะกร้า นี่ เอาไว้ใส่น้องกระต่าย แล้วก็มีจ๋าก็มีกรงนะคะ กรงที่เคยเอ่อใส่น้อง น้องหมานะคะ ตอนที่ตอนที่ยังตัวเล็กๆอยู่นะคะ คิดว่า น่าจะ น้องน่าน้องกระต่ายน่าจะอยู่ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยว ถ้าเราแบบว่าเออศึกษาเลี้ยงศึกษาดูอีกหน่อยอย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบว่าปัจจิปัจจัยขึ้นมาอีกนิดนึงเงี้ย แต่บางทีเราอาจจะแบบว่า สร้างห้อง ไม่ใช่สร้างห้องหรอก ก็คือซื้อกรงใหม่ให้น้อง แล้วก็จัดแบบจัดเป็นบ้านอะไรอย่างเงี้ยให้น้องทีหลังละกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเป็น อี พี อี พี ไปนะคะ ว่าน้องกระต่ายตัวเนี้ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยว รอตัดภาพไปตอนที่จ๋าได้นัดรับน้องกระต่ายแล้วดีกว่า อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นมากเลย ไม่ได้เลี้ยงนานมากแล้ว โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสถานที่นัดรับแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอพี่เขามาถึงก่อนนะคะ สักครู่หนึ่ง ก็เดี๋ยวถ้าน้องมาถึงแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ ทุกคนว่าเป็นยังไง แต่ว่าแอบตื่นเต้นมากเลยเพราะว่า <laughs> ไม่ไม่เคยเลี้ยงกระต่ายนานแล้วแล้วแล้วน้องสีน่ารักด้วยนะคะ เป็นสีแบบ เอ้ยจะบอกดีไหม <laughs> ยังไงทุกคนก็เห็นในภาพในคลิปอยู่แล้วแหละ ก็น้องเป็นสีออกแบบว่าบราวน์ๆนะคะ เป็นออกแนวแบบ น้ำตาลอ่อนมีขาวติดนิดนึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็น่ารักดีนะคะ ก็เลยอยากเลี้ยงน้องดูนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เศร้าๆด้วยนิดนึงนะคะ ก็อยากหาอะไรเลี้ยง อยากลองมีสวนสัตว์เล็กๆนะคะ <laughs> ที่บ้าน เออ จะรอดไม่รอดต้องรอดสิเนาะ ใช่ไหม โอเคค่ะ ตอนนี้เสียงรถอาจจะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าจ๋าอยู่แถวข้างทางนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เข้ามาแล้ว เดี๋ยวจะเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะทุกคน ฮัลโหล ตอนนี้นะคะก็ขอตัดภาพมาตรงที่ว่ารับน้องมาแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าตอนที่รับน้องมานี่มันมันรอ รอพี่เขามืดนิดนึงนะคะ ก็เลยถ่ายมาแล้วแสงมันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ตอนนี้ก็ได้น้องมาแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อน้องว่าน้องชูก้านะคะ เพราะว่าน้องเหมือนสีออกน้ำตาลน้ำตาลเนาะ ส่วน <laughs> เสียงแมว ส่วนตอนนี้นะคะที่ที่จะให้น้องอยู่เนี่ยก็เป็นที่ชั่วคราวไปก่อน เพราะว่าเราจะขอศึกษาก่อนแล้วก็ ขอไปดูก่อนว่ามันจะต้องมีวัตวัตถุดิบหรือว่าเอ่ออุปกรณ์ตกแต่งบ้านตกแต่งห้องน้องยังไงบ้างนะคะ ต้องมีหญ้าอะไรยังไงบ้างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขอไปศึกษาอีกนิดนึง แต่ตอนนี้ก็เป็นพื้นฐานไปก่อนเนาะให้น้องอยู่ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ อ่าช่วงตอนนี้เป็นกลางคืนแล้วนะคะ ร้านก็ปิดหมดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจ๋าก็จะไปดูนะคะว่าเออมันมีอะไรที่ต้องใช้อีกบ้างนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูน้องกันเลยดีกว่านะคะว่าน้องจะมีหน้าตาเป็นยังไง แป๊บนึงนะกลับกล้องก่อน จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋พี่พี่ <laughs> ดูทำ ทำถ้วยตก นี่นะคะ อันนี้ก็เป็น ที่ใส่น้ำน้องเนาะ อันนี้ก็เห็นจะเห็นเขาบอกมาว่าต้องให้แบบนี้นะคะ ก็ ก็น่าจะแบบนี้แหละนะคะ แล้วก็ถ้วยอาหารตอนนี้จะไม่มีแบบเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบที่เขาทำน่ารักน่ารักกันอ่ะ จะหาได้แค่นี้อยู่นะคะ เพราะว่ารับน้องมากระทันหันมากเลย ก็กัดแล้วอ่ะ กัดพลาสติก เป็นอะไรไหมเนี่ย ไม่เป็นไรใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไปต้องไปดูคลิปอีกทีนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะหาอุปกรณ์ที่มันเหมาะกับกระต่ายเนาะซื้อมาไว้ แต่ว่าน้องเชื่องมากนะคะ น้องไม่กัดเลย แล้วก็น่ารักมากด้วยนะคะ ตอนนี้ไม่รู้อายุกี่เดือนนะคะ เจ้าของก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตอนรับมานะคะ ตอนนี้เราก็เป็นเจ้าของใหม่น้องแล้วเนาะ ก็โอเคนะชูก้า เจ้าน้องชูก้า ตอนนี้ก็อยู่ในกรงนะคะ เดี๋ยวก็กรงนี้น่าจะพอดีน้องอยู่แหละ คิดว่านะ ตอนนี้ถ้าน้องตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็ค่อย ค่อยแบบว่าขยายกรงน้องให้มันใหญ่ขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้น้องยังตัวเล็กอยู่เนาะ ก็ให้อยู่ประมาณนี้ไปก่อนละกันนะคะ ก็อาหารก็จะน่าจะประมาณนี้แหละเนาะ นี่ก็น้ำน้องจะรู้จักการกินน้ำหรือเปล่า เห็นเขาว่าต้องมีหญ้ามีเอ่อพวก อะไรนะ เอ่อพวกฟางพวกหญ้าหรือพวกอะไรอย่างเงี้ยด้วย เดี๋ยวค่อยไปหาอุปกรณ์เสริมกันนะคะ ในวันพรุ่งนี้ อุ้ยพูดหลายรอบมากเลยอะ โอเคค่ะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เป็นการโชว์สมาชิกใหม่ของเรานะคะ เต้าน้องชูก้า ก็จะเลี้ยงไว้ตรงนี้นะคะทุกคน เพราะว่าจุดนี้มันสูงสำหรับ เราแล้วนะคะ คิดว่าเออน้องหมาพวกชิวาว่าของเราคงกระโดดไม่ถึงแน่นอนนะคะ ก็จะเลี้ยงไว้ตรงนี้ แล้วบางทีก็อาจจะพาน้องออกไป ข้างนอกบ้างนะคะ เวลาที่อากาศแบบเย็นสบายหน่อยเนาะอะไรเงี้ย ก็จะค่อยๆศึกษาน้องไปนะคะ แล้วก็จะค่อยๆอัปเดตน้อง ถ้าใครชอบน้องชูก้าก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ ใครชอบมากๆก็กดแชร์ด้วยนะคะ กดแชร์ให้น้องชูก้า กดไลค์ให้น้องชูก้าด้วยนะคะ กดติดตามให้แม่น้องชูก้าด้วยนะคะ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตน้องชูก้าเรื่อยๆนะ ใครอยากดูคลิปน้องชูก้าก็มิ้นกันมาได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้ ชูก้าและแม่ก็ต้องขอลาไปก่อนใช่ไหมคะลูก ไหน ขอดูหน้าหน่อยสิ นี่ไง <laughs> เหมือนคนติดคุกเลย โอเค ดูชี้บ๊ายบาย บ๊ายบาย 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 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้แม่ของหนูด้วยนะคะ ขอบคุณมาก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 นะคะ จุ๊บจุ๊บ สมาชิกใหม่ของบ้าน Chachi Max Channel.